ลูกค้าที่มีปัญหาด้านสินเชื่อ ปัญหานั้นก็คือผ่อนไม่ได้มากมายหลายกรณีนะครับ อย่างเช่นกรณีของที่คุณออนได้กล่าวมาเมื่อกี้ สินเชื่อเคหะเบื้องต้นเนี่ยนะครับต้องผ่อนเป็นรายเดือน เราจะค้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าค้างแม้แต่เดือนเดียวเนี่ยดอกเบี้ยมันทบ เพราะฉะนั้นอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวในทีวีนะครับ ว่าผ่อนหนี้ สามหมื่นกว่าบาทตัดต้นอยู่ห้าร้อย นี่แหละครับคือเหตุผลเราค้างหนึ่งเดือน เราไปจ่ายคนที่สองมันไปจ่ายดอกเบี้ยหมดครับจ่ายต้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือสัญญาณเตือนภัยของตัวเราเนี่ยมีไหม สัญญาณเตือนภัยในที่นี้หมายถึงว่าเราคิดว่าเราจะมีปัญหาในการผ่อนชำระหนี้กับธนาคารไหม ถ้าเราคิดว่ามี เราหาหนทางที่จะเจรจากับธนาคารเลย แต่ประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ ไม่กล้าเข้าไปคุย ข้อหนึ่งนะครับ ข้อสองเราจะไปคุยยังไง ให้ธนาคารเข้าใจ และที่สำคัญคือข้อสามธนาคารยังไม่รู้หรอกครับว่าท่านค้างชำระ จนกว่าจะเริ่มเข้างวดที่สองงวดที่สาม พองวดที่สามไปแล้วเนี่ย ถูกปรับดอกเบี้ยละ เราเสียดอกเบี้ยผมยกตัวอย่างว่าถ้าเสียสินเชื่อเคหะอยู่เนี่ยเสียอยู่ที่อาจจะหนึ่งหรือสองลบ เอ็ม แอล อาร์ ซึ่งมันอาจจะอยู่ที่ห้าหรือหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วก็เงื่อนไขของธนาคารมีว่าเช่นสองปีแรกสามปีแรกผ่อนต่ำดอกเบี้ยต่ำแต่หลังจากนั้นจะมีการปรับดอกเบี้ยมันต้องผ่อนสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราค้างและเกินกว่าสามเดือนเป็นต้นไปแล้วเนี่ยธนาคารทุกแห่งนะครับไม่ว่าภาคเอกชนหรือภาครัฐก็ตาม จะปรับอัตราดอกเบี้ยเป็นอัตราสูงสุด ซึ่งแน่นอนมันสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเดิมเกือบสามเท่าเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยมันจะเพิ่มพูนมาก ถ้าเราอยู่นิ่งเฉยและไม่คิดจะแก้ไขปัญหาอะไรเลยหรือยังไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไรซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นประการหลังก็คือไม่รู้จะทำยังไง ไม่กล้าไปคุยกับทางธนาคาร นะครับ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วธนาคารก็จะมีหนังสือทวงหนี้มา ขั้นตอนต่อไปก็อาจจะมีโนติส แล้วสุดท้ายก็มันเข้าไปสู่กระบวนการฟ้องร้อง เป็นคดีความทางศาลซึ่งมีทุกข์แน่นอนครับ เพราะนั้นสิ่งที่คณะคิดขึ้นมาเนี่ยก็คือโครงการปลอดหนี้มีสุขเราจะทำยังไงช่วยพวกท่านทั้งหลาย ที่จะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้สินแต่เนิ่นๆนั่นก็คือ มีทางออกเราจะชี้ทางออกให้เพื่อที่จะไปเจรจากับทางธนาคาร นะครับปัญหาทั่วๆไปเนี่ย หนึ่ง ตกงาน สองรายได้ลดลง แน่นอนครับสูตรทั่วไปหรือมาตรฐานทั่วไปคุณเพิ่มรายได้สิคุณลดค่าใช้จ่ายมันพูดง่ายครับแต่มันทำยาก อันนี้เราเป็นที่ปรึกษาให้ได้เพราะฉะนั้นหนี้ที่มีปัญหาถ้ามันเริ่มแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเราเป็นโรคอะ เรารู้สึกมีอาการมันผิดปกติแล้วหาหมอครับ รักษา ทีมเราเนี่ย ถ้าเปรียบแล้วคือหมอแก้หนี้ เราจะช่วยเป็นที่ปรึกษาให้แล้วก็ชี้ช่องชี้หนทางที่จะให้ทุกท่านไปเจรจากับทางธนาคาร นะครับนี่คือหนี้ทั่วไปนะครับนี่ เคหะหนี้ เอส เอ็ม อี ส่วน corporate ที่มันมันค่อนข้างใหญ่เพราะว่าหนี้มันเป็นร้อยล้านอันนั้นเราอาจจะยังไม่พูดถึงนะครับหนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือ หนี้รถยนต์ ขณะนี้ลานจอด รถที่ถูกยึดมาไปหมดแล้ว แล้วก็ยังมีหนี้รถยนต์ที่มีปัญหาอีกมากมาย กรณีนี้ก็มีทางออกครับ เหมือนกันครับ ผ่อนไม่ไหวรีบไปคุยกับไฟแนนซ์ไปขอปรับโครงสร้างกับไฟแนนซ์เราชี้แนะได้แล้วไฟแนนซ์ผมเชื่อว่าเขายินดีครับ เขาไม่อยากยึดครับ ส่วนทางออกสุดท้ายที่มันจะที่มันจะดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย ก็ ถ้าทุกท่านติดต่อมาเราก็จะคงจะคุยหรือชี้แนะอันนี้ได้ต่อไปในอนาคตนะครับนะครับ
สิ่งแรกที่ ลูกหนี้ จะต้องประพฤติปฏิบัติก็คือว่าอย่ากลัวเจ้าหนี้ ไอ้ไอ้นี่ผมเจอมาเยอะ ที่ทางเกษตรกร หนึ่งไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหนี้หรือเปล่า ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ได้นะครับยังไงเนี่ยความเป็นลูกหนี้เนี่ยจะต้องรู้ตัวว่าตัวเองเป็นลูกหนี้ และใครเป็นเจ้าหนี้ต้องรู้ ถ้าไปไปลืมตัวนี้แล้วไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ และยุ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยคือว่าเมื่อรู้แล้วเนี่ย ต้องต้องสื่อสารไปมาหาสู่กันถ้าเกิดปัญหาจะเกิดปัญหาทุกข์ร้อนอะไรยังไงก็ต้องสื่อสารกันอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า มัน